ขอบคุณมากครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับผม ผมชอบถามไถ่จากคนทั่วโลกนะครับว่าถ้านึกถึงความเป็นไทยเนี่ยพวกเขาคิดถึงอะไรครับคำตอบที่ได้นะครับก็แน่นอนอย่างเช่นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับทะเลชายหาดนี่ก็ยอดนิยมถ้าคนรุ่นใหม่หน่อยอาจจะนึกถึงศิลปินดารานะครับอย่างเช่นน้องมิลลิแต่ว่าอีกหนึ่งในคำตอบยอดนิยมนะครับอมตะนิรันดร์กาลก็คืออาหารไทยนี่แหละครับและถ้าพูดถึงอาหารไทยเนี่ยหนึ่งในเมนูยอดนิยมที่คนทั่วโลกจะนึกถึงก็คือผัดกระเพราครับ นอกจากผัดกะเพราแล้วถ้าพูดถึงอาหารไทยเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดไทยไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งสิ่งเหล่านี้คือความหลากหลายในเรื่องของอาหารการกินครับซึ่งความหลากหลายเนี่ยน่าจะเป็น keyword สำคัญถ้าพูดถึงภาพลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับเพราะว่าเมื่อถามชาวต่างชาติทีไรเนี่ยเขาก็จะมองความเป็นไทยที่มีความหลากหลายแบบนี้แหละครับ พอพูดถึงความเป็นไทยร่วมสมัยคนทั่วโลกก็ยังคงมองเห็นบุคลิกที่เป็นมิตรเปิดกว้างและคิดบวกซึ่งถ้าลองนึกไปถึง character ต่างๆแล้วก็น่าจะตรงกับน้องมะม่วงการ์ตูนที่ถูกเผยแพร่ไปยังหลายประเทศครับ คนไทยจำนวนมากมายได้นำเสนอความเป็นไทยที่หลากหลายสู่สายตาชาวโลกผ่านสื่อหรือว่าช่องทางต่างๆมีทั้งเรียบง่ายและสดใส ความเป็นนักสู้ ความสนุกสนาน ความอ่อนช้อยอ่อนโยน ความคิดสร้างสรรค์ การมีความเชื่อที่หลากหลาย สังคมที่เปิดกว้าง หรือการเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วคุณล่ะครับถ้าคุณพูดถึงความเป็นไทยร่วมสมัย คุณจะคิดถึงอะไร มีความเหมือนหรือว่าความแตกต่างจากความคิดเห็นของคนรอบข้างอย่างไรบ้างครับ
หนังสือเล่มนี้เคยได้รับรางวัลระดับชาติเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บ่งบอกเรื่องราวของประวัติศาสตร์บรรพบุรุษคนไทยที่เคยสืบทอดความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศจีนเมื่อหลายพันปีก่อนแต่ความรู้ใหม่ๆในยุคหลังก็ยืนยันกับเรานะครับว่าสังคมสยามประกอบด้วยผู้คนที่หลากหลายชาติพันธุ์บางชาติพันธุ์ก็ยังคงรักษาอัตลักษณ์ความเป็นตัวเองได้จนถึงทุกวันนี้
ชื่อแคทริยาชัยยากุลค่ะ เป็นไทยมอญที่อยู่ที่เกาะเกร็ดค่ะ อยู่ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ คุณยายก็คือเป็นคนมอญร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พงพันธ์ชัยนินนะครับเป็นทายาทรุ่นที่ห้าของบ้านดินมอนผมเป็นคนเกาะเกร็ดโดยกำเนิดนะเกิดที่นี่โตที่นี่
อย่างป่านกแม่นกอะค่ะ ภาษามอญเนาะถ้าจริงๆก็คือทวดเราก็เป็นคนมอญที่อพยพมาจากเมืองมอญตั้งแต่สมัยแบบ รัชกาลที่ห้าอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่
ถามว่าพูดมอญได้ไหมก็พูดมอญไม่ได้แต่ฟังได้ เวลาผู้ใหญ่ด่า <laughs> คนเกาะเกร็ดส่วนมากตอนนี้ก็คือพูดไม่ได้แล้วเท่าที่รู้พูดไม่ได้แล้วก็มีแต่คนแก่เท่านั้นที่พูด เท่าที่ฟังจากย่าเนาะเมื่อก่อนมันก็มีการกีดกันมีการ ไม่ให้พูดภาษามอญห้ามไปเที่ยวเมืองมอญ
พอไปให้เรียนข้างนอกมันรู้สึกถึงความแตกต่าง มันก็แตกต่างด้วยอุ๊ยเราเริ่มแบบนิดๆอ่ะเหมือนจะไม่ได้ภูมิใจเหมือนจะไม่ได้บอกเขาว่าเราเป็นไทยมอญนะเราอยู่เกาะเกร็ดแค่ว่าเวลาพาเพื่อนมาบ้านอ่ะเพื่อนก็จะงงๆนิดนึงว่าเออคุณยายพูดภาษาอะไร
สมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลไม่มีสื่อไม่มีหนังสือที่จะเปิดดูไม่มีหนังสือพิมพ์ที่เขาจะมาเชิดชูความเป็นมอญเพิ่งรู้จักตอนสิบขวบว่าอ๋อมอญก็คือพวกเรานี่เองที่เป็นมอญที่มาอยู่ที่นี่แต่ว่านะตอนนั้นปู่ย่าตายายไม่ได้บอกว่าฉันเป็นมอญฉันจะต้องมอญฉันต้องอนุรักษ์ไม่มีเกิดอะไรในหัวครับ
ในบรรดาผู้คนเชื้อสายชาติพันธุ์มอญบนเกาะเกร็ดมีบุคคลท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักวิชาการท่านทำงานด้านอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมมอญมาอย่างจริงจังและยาวนาน
ผมว่าตัวจักรสำคัญที่สุดก็คือเรื่องความเป็นชนชาติถ้ายังคงรักษาความเป็นชนชาติอยู่ได้เนี่ยเรื่องศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนี่มันก็ต้องควบคู่ไปความเป็นชนชาติเหล่านั้นได้นิมอญเนี่ยมันมีความเป็นชนชาติมานานต้องเป็นพันปีมาแล้วนะความเป็นชนชาติมันก็สืบเนื่องต่อมา ศาสนานี่มันจะทำให้คนนี่จับกลุ่มกันได้เกาะกลุ่มกันได้เหนียวแน่น การแสดงออกซึ่งภาษาศิลปะวัฒนธรรมตัวนี้ก็เป็นตัวเชื่อมให้คนในชุมชนเออฉันพูดภาษาเดียวกันนะฉันก็ไหว้ผีเดียวกัน ฉันก็มีความเชื่อแบบเดียวกันเราเป็นพวกเดียวกันนะเนี่ยมันก็เป็นตัวเชื่อมให้การจับกลุ่มของคนที่เอาศิลปะวัฒนธรรมตัวเองเนี่ยมานำเสนอแล้วมาใช้เพื่อยึดโยงผู้คนในชุมชนของตัวเองได้ชัดเจนตัวนี้ต่างหากที่มันเป็นตัวทำให้กลุ่มชนปรากฏได้ชัดเจน
ผู้คนที่สืบเชื้อสายมาจากหลากหลายชาติพันธุ์ปัจจุบันอาจดูกลมกลืนกับคนส่วนใหญ่ในสังคมไปหมดแล้วถ้าเราไม่เข้าไปทำความรู้จักกับพวกเขาเหล่านั้นหรือไปคลุกคลีกับพวกเขาเราคงรู้จักอัตลักษณ์ดั้งเดิมของพวกเขาเหล่านั้นจะยังมีเพื่อนบางกลุ่มในสังคมของเราที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์เอาไว้อย่างเด่นชัด ในกรุงเทพซึ่งเป็นทั้งเมืองหลวงและเมืองท่าทางการค้ามากว่า สองร้อยสี่สิบ ปีเวลาเราพูดถึงคนนับถือศาสนาซิกเราก็จะนึกถึงย่านการค้าและศาสนสถานในย่านพาหุรัตน์อย่างไรก็ตามศาสนาซิกไม่ได้มีเพียงนิกายเดียวและศาสนสถานก็ไม่ได้มีเพียงแค่ย่านนี้ย่านเดียวเช่นกันครับ
จริงๆแล้วชาวนามธารีชาวซิกเนี่ยก็มาจากที่เดียวกันมาจากองค์พระศาสดาเดียวกันข้อแตกต่างนามธารีกับซิกคือนามธารีทุกคนจะมัด ผ้าโพกหัวเป็นสีขาว เราจะเป็นพวกที่ทาน อาหารมังสวิรัติเป็นหลักเราไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราก็ให้เกียรติทุกศาสนามีรายได้มีการอะไรมาต้องเอาส่วนหนึ่งเนี่ยกลับไปช่วยเหลือสังคม ในศาสนาซิกเองเขาก็มีแตกออกไปในหลายๆส่วน ศาสนานามธารีก็มาจากซิกกับฮินดูรวมกันมาเป็นนามธารี แต่การแตกต่างไม่ใช่คือความแตกแยกหลายๆเรื่องในโลกนี้ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี มีธรรมะในตัวของตัวเองแต่หลักการในการที่นำเสนออาจจะแตกต่างกันได้
ਭਜ ਹਰਿ ਮਨਾ ਔਧ ਜਾਤ ਹੈ ਬੀਤ, ਬਿਰਧ ਭਇਓ ਸੂਝੈ ਨਹੀਂ।
การที่เรามานั่งทานอาหารร่วมกัน ทานอาหารที่เหมือนกัน นั่งอยู่ด้วยกันสนทนากันไม่มีการแบ่งว่าคนนี้เป็นคนจนเป็นคนรวยทุกคนเสมอภาคเกิดมาในสายตาขององค์ศาสดาเราหรือว่าใครที่นับถือศาสนาใดๆเราเท่าเทียมกัน รักใคร่ปรองดองสามัคคีกัน เราให้เกียรติทุกศาสนา เราสามารถไปร่วมกับทุกศาสนาได้เราก็อยู่กับใครก็ได้ในโลกนี้อยู่ร่วมกันโดยความสมานฉันท์ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้ความเคารพซึ่งกันและกัน
ในการดำเนินชีวิตประจำวันของชาวนามธารี ยังคงรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมเอาไว้อย่างชัดเจน แตกต่างจากผู้คนในกลุ่มวัฒนธรรมอื่นๆอีกหลายกลุ่ม ที่แสดงอัตลักษณ์ของตนในเฉพาะบางโอกาสพิเศษเท่านั้น ถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีต ผืนแผ่นดินประเทศไทยเคยเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายวัฒนธรรม หลากหลายอัตลักษณ์ ซึ่งต่อมาได้รวมเข้าด้วยกันเป็นรัฐชาติที่เรียกว่าสยาม และในที่สุดประเทศสยามก็เปลี่ยนนามมาเป็นประเทศไทย สิ่งที่เรียกว่าความเป็นไทยจึงเกิดขึ้นและพัฒนาการสืบมาจนถึงทุกวันนี้
ที่เราพูดความเป็นไทยเนี่ยปรากฏอยู่รอบตัวทุกวันนะคะที่เห็น เพราะเราคิดว่าโดยทั่วไปความเป็นไทยที่มันเกิดเนี่ยเราได้เรียนรู้อะจากโรงเรียนบ้างจากสื่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอันนี้เป็นของไทยนะวัดปฏิบัติของคนไทยโดยทั่วไปอะนะคะในหนังสือตำราอะไรต่างๆก็จะบอกฝรั่งบอกว่าคนไทยวิธีการทักทายก็คือไหว้แล้วก็เป็นประเพณีไทยเรามีรำจีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมันเป็นการผ่านกาลเวลาที่มันมีการแลกเปลี่ยนกับคนต่างๆชาติต่างๆวัฒนธรรมต่างๆมาตลอดประเทศอื่นๆในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็ใช้แบบเดียวกันหมดอะค่ะ สังคมภาคพื้นอุษาคเนย์ค่ะเป็นสังคมที่มันมีการแลกเปลี่ยนนะคะการเดินทางการแลกเปลี่ยนผู้คนคนจากอาณาจักรหนึ่งอาจจะถูกกวาดต้อนไปเป็นพลเมืองของอีกที่หนึ่งหรือเงี้ยแต่แนวคิดเรื่องความเป็นพลเมืองของชาติอย่างเงี้ยไม่เกิดเราเพิ่งเกิดจริงๆเนี่ยเมื่อประมาณต้นศตวรรษที่ยี่สิบของประเทศไทยอะค่ะมีการสร้างความเป็นไทยเรื่องมีสำนึกว่าจะทำยังไงให้เรามีความแตกต่างกับชาติยุโรปที่มาครอบครองในแถบนี้ฉะนั้นความเป็นไทยจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนที่รัฐพยายามจะบอกมาตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามที่เปลี่ยนจากสยามมาเป็นไทยก็คือสร้างความเป็นไทยสมัยก่อนเป็นประเทศที่เราเรียกว่าสยามคนรู้จักเราสยามพอมาเป็นไทยปุ๊บเนี่ยมันก็มีความพยายามจะบอกว่าไอ้ตรงนั้นก็ของไทยสร้างเป็นนั้นไทยสร้างความเป็นไทยไทยไนซ์ใหญ่เลย
ถ้าเรามองย้อนไปในอดีตในบางยุคสมัย มันคงมีความจำเป็นมากมายในตอนนั้นนะครับ ที่ทำให้รัฐต้องพยายามกำหนดนโยบายและนิยามของความเป็นไทย รวมถึงค่านิยมและแนวทางปฏิบัติต่างๆ เพื่อสร้างลักษณะร่วมของความเป็นไทยในแบบฉบับเดียวกัน ซึ่งพอเรามองทบทวนดูแล้ว คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่า ศิลปะและวัฒนธรรม ดูจะมีบทบาทมากในการปลูกฝังแบบฉบับของความเป็นไทย
เราต้องการสร้างตัวเองให้มันโดดเด่นขึ้นมาแต่วิธีการสร้างของเราก็ไม่ได้สร้างจากสิ่งที่เรียกว่าเป็นไทยกรุงเทพเนาะแต่มันสร้างออกมาจากความเป็นไทยหรือความเป็นวัฒนธรรมภูมิภาควัฒนธรรมชาติพันธุ์ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางอะไรแบบนี้ผสมขึ้นมารวมเป็นไทยการสร้างชาติแบบนั้นมีความสำคัญที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคนที่หลากหลายในพื้นที่ที่เป็นอาณาเขตไทยเนี่ยมันมีอะไรที่ร่วมกันฉะนั้นสิ่งที่ยกความหลากหลายของเขามาเป็นความเป็นไทยเนี่ยเพื่อให้เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งแต่ไปไปมายังไงไม่รู้ว่ากลายเป็นว่ามีบางช่วงของความรู้สึกชาตินิยมอย่างสูงสุดในหลายๆช่วงของความเป็นมาของสังคมไทยตั้งแต่ประมาณทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือ แปดสิบ เป็นต้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีบางช่วงบางตอนเนี่ยที่ทำให้รู้สึกว่าไอ้ความเป็นไทยเนี่ยมันเป็นความเป็นไทยที่มันแช่แข็งมากๆมันมีลักษณะเดียวเชิงเดียวมากๆซึ่งมันไม่ใช่เพราะที่มาของมันจริงๆอ่ะมันรวมความหลากหลายเข้าไว้มันเป็นความหลากหลายที่เป็นไทยและเป็นไทยที่หลากหลายมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว
สังคมไทยเป็นสังคมที่อยู่คู่กับความหลากหลายมาเนิ่นนานแล้วค่ะ แต่ว่าในความหลากหลายนี้เองก็ยังมีความหลากหลายอีกชั้น หรือว่าอีกหลาย ๆ ชั้นซ้อนอยู่ จังหวัดนราธิวาสเป็นจังหวัดที่มีประชากรราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาอิสลาม มีศิลปินท่านหนึ่งเป็นชาวมุสลิม และเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด ได้ย้ายมาทำงานมาใช้ชีวิตเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เปิดร้านอาหารแล้วก็ทำแกลเลอรี่เป็นของตัวเองที่จังหวัดนราธิวาส ประสบการณ์และมุมมองของชีวิตเขาชวนให้เราทำความเข้าใจ และตั้งคำถามถึงความหลากหลายของสังคมไทยมากขึ้นค่ะ
ชื่อปรัชญ์พิมานแมนนะครับพื้นเพเดิมผมก็เกิดที่กรุงเทพแล้วก็ย้ายตามครอบครัวนะครับพ่อเป็นคนนราธิวาสซึ่งนราธิวาสเองเนี่ยมันอยู่ไกลจากศูนย์กลางของประเทศไทยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลผมก็มีโอกาสเดินทางไปมาระหว่างนราธิวาสกรุงเทพอยู่เกือบๆทุกปีอาจจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะที่ว่าเรา ไม่ได้ซึมซับว่าทำทั้งสองที่มาอย่างเข้มข้นเท่าไหร่เราสามารถเป็นคนนราธิวาสได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหรือเราเป็นคนกรุงเทพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่ามันก็จะมีบาดแผลจากความทรงจำในวัยเด็กที่ถูกล้อเลียน ว่าเอ้ยเราพูดไทยไม่ชัดเราพูดมาลายูไม่ได้ไปกรุงเทพตอนเด็กๆแล้วก็เคยโดนเพื่อนล้อว่าไม่ใช่คนไทยพูดไทยไม่ไม่ชัดเจนพอมาที่นี่พูดมาลายูไม่ได้พูดมาลายูไม่ชัดเจน แล้วถ้าพูดไม่ชัดเราจะถูกผลักไปอยู่กลุ่มไหนของสังคมหรือเปล่า แต่ถ้าคุณจะพูดเรื่องแค่ภาษาอย่างเดียวมันคงไม่ได้ก็เหมือนความเป็นไทยคุณก็คงแค่พูดเรื่องภาษาไทยความเป็นศาสนาอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่คุณก็พูดความเป็นเชื้อชาติด้วย ในไทยมีกี่เชื้อชาติที่นี่เองก็มีทั้งมาลายูพุทธมาลายูมุสลิมประกอบไปด้วยผู้คนหลากหลายขนมหลายๆอย่างที่เรามีเนี่ยมันก็เกิดจากการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมการหยิบยืมวัฒนธรรมมามันคือการเลื่อนไหลทางวัฒนธรรมที่มันมันเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปตลอดผมอาจจะเป็นคนกลางเนาะที่เคยถูกผลักมาแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้คิดว่าการต้องเป็นหนึ่งเดียวมันจะดีถ้าคุณพูดว่าคุณเป็นไทยจ๋าเป็นไทยไทยต้องอย่างนี้ต้องนับถืออย่างนี้มีรูปแบบในการเป็นไทยประมาณเนี้ยคุณจะถูกนับว่าเป็นไทยนะแล้วคนอื่นที่อยู่ในประเทศไทย มาก่อน หรือคนที่อพยพเข้ามา มันมันจะถูกผลักไปอยู่ตรงไหน
หากมองจากมุมหนึ่งนะคะ ความคิดของการเป็นพวกเขาพวกเราหรือความเป็นอื่น กลายเป็นความคุ้นชินของผู้คนจำนวนไม่น้อย แต่ว่าถ้าเราลองพิจารณาให้ดีๆ เราจะเห็นได้ไม่ยากเลยค่ะว่า จริงๆแล้วโลกไม่ได้มีความเป็นพวกเขาพวกเราหรือพวกอื่น แต่ว่าความหลากหลายเป็นสภาวะธรรมชาติที่มีอยู่ทุกที่
ถ้าเรามองมิติของความเป็นมุสลิมในประเทศไทยเองเนี่ยมันก็ยังมีหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์เลยมันก็ไม่ใช่มีแค่ชาติพันธุ์มาลายูอย่างเดียวมุสลิมกรุงเทพเองเนี่ยเขาก็เป็นมุสลิมกรุงเทพวิธีการเรียกวิธีการสื่อสารภาษาการจำกัดความมันก็แปรเปลี่ยนไปตามสถานที่เราอย่าแบ่งแยกหรือเหมารวมมันเราพยายามเข้าใจมันดีกว่าว่า สิ่งที่มันมีอยู่มันทำให้เกิดเรายังไง
ศิลปะวัฒนธรรม คือสิ่งที่ผู้คนมากมายใช้เพื่อแสดงออกถึงความคิด มุมมองหรือความใฝ่ฝัน ซึ่งก็หลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ แต่นอกจากนั้นเทคโนโลยีดิจิทัลก็ทำให้ผู้คนในกลุ่มต่างๆในสังคมที่อาจจะเคยถูกมองข้ามละเลยหรือละเมิดต่างก็มีสิทธิ์มีเสียงมีพื้นที่ในการแสดงออกซึ่งอัตลักษณ์มุมมองหรือวิถีชีวิตอย่างมากมายซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้แหละครับ จุดร่วมสู่การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขในสังคมไทย มันน่าจะเป็นแบบไหนกันนะ
มนุษย์เกิดมาเป็นอัตลักษณ์อ่ะมันคือความแตกต่างอ่ะเพราะฉะนั้นความแตกต่างอ่ะคือมันไม่ผิดแต่กฎเกณฑ์ที่มันออกมาในสังคมอ่ะทำให้ผู้คนมันอยู่ด้วยกันแล้วมันอยู่ด้วยกันได้อ่ะเราเคารพสังคมและจุดจุดนั้นที่เราเข้าไปอยู่มากกว่าแล้วเราก็เคารพสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนอ่ะเราคงไม่ไปบอกว่าคนคนนี้เป็นแบบนี้มาอยู่ในกลุ่มเราไม่ได้อ่ะเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่า
ยุคนี้ไม่ได้แล้วยุคนี้ต้องเอ่อความหลากหลายเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องโชว์ความหลากหลาย
เราอยู่ในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรง มีพระมหากรุณาธิคุณแต่ทุกศาสนาที่มาอยู่รวมกันอยู่ในสังคมไทยเกิดในประเทศไทยพวกเราทั้งหมดเนี่ยเป็นสัญชาติไทยทั้งหมดการแต่งตัวหรือว่าการอะไรที่อาจจะไม่เหมือนแต่ใจของเราเนี่ยก็เป็นคนไทยรักประเทศไทยแล้วก็มีความภูมิใจที่เกิดในประเทศไทย
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการยอมรับตัวตนซึ่งกันและกันของทุกๆกลุ่มวัฒนธรรม เป็นจุดสำคัญที่ทำให้วิถีชีวิตวัฒนธรรมของกลุ่มต่างๆเนี่ยมันยังคงอยู่ได้
ผมไม่ได้ตั้งคำถามว่าผมเป็นมาลายูหรือเปล่า ผมเป็นไทยหรือเปล่ามันเลยจุดนั้นมาแล้ว เราจะเป็นไทยด้วยอะไร เราเป็นตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ เรารู้ว่าเราอยู่ในประเทศไทยเรารู้ว่าเราทำอะไรให้ประเทศไทยดีกว่าแค่เกาะเสาไว้เราเป็นไทย เราไปแสดงงานเมืองนอกใช่ไหมครับ ยังไงเราก็ต้องเขียนว่าบัตรพิมานแมนนราธิวาสไทยแลนด์สุดท้ายแล้วเราก็ภูมิใจเองว่าเราอยู่นราธิวาสนะไทยแลนด์
ควบคู่ไปกับความเป็นไทยในแบบฉบับที่คนจำนวนมากคุ้นเคย บริบทของความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยก็ทำให้เกิดความหลากหลายเพิ่มขึ้นอีกมากมายในสังคม ถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะขยายนิยามความเป็นไทยให้โอบรับทุกคนในสังคมไว้ด้วยกันได้
อยากจะยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือว่าโดยทั่วไปก็คือมันมีกรณีว่าเราไปเก็บข้อมูลนะคะที่จังหวัดสมุทรสาครเราก็ทราบสมุทรสาครเราเรียกว่าเป็น Little Myanmar เนาะคนพม่าที่อาจจะถูกดูถูกเด็กเขามีงานบุญเขารักษานับถือศาสนาพุทธเหมือนคนไทยเนี่ยในงานบุญของเขาเนี่ยมันจะมีร้านขายของเหมือนกับสมัยเราเด็กๆอะค่ะเขามีขายรูปนะคะรูปใส่กรอบขนาดใหญ่ๆเลยค่ะหลายๆอย่างเราเจอว่าในช่วงหลังจากเขาทำบุญแล้วในวัดเขาเดินออกมาพอเขาเดินออกมาปุ๊บเขามาซื้อรูปอะไรกัน เขามาซื้อรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าฉะนั้นเราจึงถามว่าความเป็นไทยในปัจจุบันเนี่ยมันใครกำหนดได้ไหมกลับเป็นว่าคนจำนวนมากที่หลากหลายไม่ว่าคนที่ย้ายถิ่นเข้ามาในประเทศไทยหรือคนที่ประกอบธุรกิจอาหารไทยข้างนอกหรือคนหรือแม่บ้านต่างชาติที่อยู่ข้างนอกกับมีการส่วนผลิตสร้างความเป็นไทยที่หลากหลายมาแบบนี้แต่ถ้าใครเกิดไปผูกขาดความเป็นไทยสร้างความเป็นไทยอย่างเดียวบอกว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึง ยี่สิบ นะคะมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะฉะนั้นก็คือความเป็นไทยก็คือมันเป็นวัฒนธรรมมันต้องมีความเปลี่ยนแปลงมันมีการแลกเปลี่ยนอันนี้คือความเป็นไทยแท้แล้วเอาเข้าจริงแล้วอะค่ะไม่น่าเชื่อนะมันกลับไปสอดคล้องกับความเป็นไทยตั้งต้นตั้งแต่แรกไม่ว่าตั้งเป็นตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าหลวงหรือเรื่อยมาที่มันเริ่มจะโอบรับความหลากหลายมาเป็นความเป็นไทย
มีความหลากหลายอยู่มากมายหลายมิติรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ภาษา ความเชื่อ ทัศนคติ วัย การใช้ชีวิต หรือบทบาทหน้าที่ในสังคม สิ่งนี้เป็นธรรมชาติของโลก
การเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมแบบเสรีนิยมจริงๆแล้วอ่ะ มันมีคนที่ต้องการรักษาความเป็นไทยแบบไทยๆที่ไม่ปรับเปลี่ยนได้ มันมีคนที่ต้องการปรับเปลี่ยนสร้างความใหม่ๆทันสมัยมันเกิดขึ้นได้ความแตกต่างควรมี แต่สิ่งสำคัญจริงๆแล้วก็คือว่าในความแตกต่างนั้นเองอ่ะทั้งสองกลุ่มหรือ สามสี่ กลุ่มเนี่ยควรเปิดใจอะค่ะควรจะมีเขาเรียกว่าขันติธรรมให้การยอมรับซึ่งกันและกันมากกว่าจะไปบอกว่าคุณต้องคิดทางเดียวมันเป็นไปไม่ได้แต่คิดได้ในหลายแบบได้ก็อยู่กันให้ได้อยู่กันอย่าง ที่รักกันให้เกียรติกันแล้วก็ยอมรับว่ามันมีความแตกต่างอันนี้คือเป็นสังคมวัฒนธรรมแบบยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ
ลักษณะร่วมแบบไทยอย่างหนึ่งที่ผู้คนมากมายทั่วโลกมองเห็นในสังคมของเราก็คือ ความคิดจิตใจแบบไทยที่เปิดกว้าง เรียนรู้ เลือกรับ และปรับตัวต่อบริบทรอบข้าง อาหารไทยไม่ได้โดดเด่นอยู่แค่เมนูเดียว และผัดกระเพราที่อร่อยก็ไม่ได้มีอยู่แค่สูตรเดียวจริงไหมคะ
ความจริงแล้วคือกะเพราไก่ต้มยำกุ้งก๋วยเตี๋ยวเพิ่งเกิดขึ้นทั้งสิ้น ในสังคมไทยเมื่อ ห้าหกสิบ ปีก่อนมันเป็นของใหม่มีการปรับเปลี่ยนสร้างเสริมปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยฉะนั้นความเป็นไทยจริงๆแล้วคือมันมีความที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมความเป็นไทยมาตลอดสมัยประวัติศาสตร์ของความเป็นไทยเลยก็ว่าได้ทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าสิ่งที่เป็นไทยจริงๆเนี่ยมันเกิดผสมจากรัฐด้วยมันเกิดผสมจากการโฆษณาตัวเองกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมันเกิดจากการที่เราต้องการโชว์กับคนอื่นแต่ความเป็นไทยทั้งหมดนี้มันเป็นการประกอบสร้างมีนวัตกรรมใหม่อยู่ตลอดเวลาและนี่เองเนื้อแท้ค่ะของความเป็นไทย
นานมาแล้วผู้คนมากมายจากรุ่นสู่รุ่นได้ช่วยกันสร้างพหุสังคมไทยที่อุดมความหลากหลายจนมาถึงพวกเราในทุกวันนี้ ถ้าเราเชื่อคำกล่าวของหลายคนที่ว่าความหลากหลายคือต้นทุน คุณจะเลือกต่อยอดทุนพหุสังคมไทยไปทางไหนดี ลองแลกเปลี่ยนกับคนรอบข้างดูนะคะ เราอาจจะได้ความคิดที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
โลกประกอบขึ้นมาจากความหลากหลาย และเราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของความหลากหลายนั้น ไม่ว่าเราจะเป็นใคร อาชีพอะไร เพศไหน ศาสนาใด รสนิยมและความเชื่อแบบไหน หรือจะมีฐานะใดก็ตาม เราก็คือสมาชิกในสังคม แต่ด้วยเพราะความกลัว ก็เลยทำให้เราไม่ชอบสิ่งที่แตกต่างจากเรา ถ้าเราเข้าใจความแตกต่างที่หลากหลาย และนำความพิเศษของแต่ละสิ่งมาผสมผสานกัน ก็คงเหมือนกับเราใช้นิ้วทั้งสิบที่ต่างกัน มาพรมลงบนคีย์เปียโนที่มีสีขาวและสีดำ แถมยังให้เสียงไม่เหมือนกัน แต่สามารถสอดประสานให้เกิดท่วงทำนองใหม่ ที่จะพาเราทุกคนก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายไปได้โดยไม่ยาก เพราะเราทุกคนคือคนสำคัญ และเป็น someone ในสังคม